วันนี้เรามา set up นะครับ วิธีใช้ไมค์ Shanren ในการติดตั้งกับจักรยานนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีตัวนี้จะเป็น speed แล้วก็ Cadence Sensor ให้วิธี set up นะครับ ก็เปิด ไมค์ขึ้นมาครั้งแรก นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำ set up ใดๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่ 2 ในส่วนของ ตัว speed ตรงนี้จะมีเขาจะกั้นแบตเตอรี่ไว้นะครับ ให้ใช้เหรียญ10 บาทนะครับ เอาตัวกั้นแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เอาตัวกั้นตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปเหมือนเดิม โอเค หลังจากนั้นก็เริ่มจับคู่ใหม่นะครับ ก็ กด 2 ปุ่มพร้อมกัน ตรงนี้ตั้งวงล้อนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกขนาดวงล้อแล้วแต่รถแล้วแต่ขนาดวงล้อของรถที่ใช้นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถไป set up ในแอปพลิเคชันอีกที โอเค ตอนนี้ผมตั้งเป็น 2099 แล้วกันสำหรับล้อ 700 นะครับ ก็คือ 700 ยาง 23 นะครับ แล้วก็กดโหมดเป็นการ confirm ตรงนี้ตั้งเป็นกิโลหรือเป็นไมล์นะครับ ให้ตั้งเป็นกิโล ตรงนี้ก็เป็นน้ำหนักผู้ปั่นนะครับ สมมติถ้าน้ำหนัก 70 ก็ตั้ง 70 กิโลนะครับ เวลานะครับ แล้วก็ pair ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ก็มันจะทำการจับคู่ให้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็กดโหมดข้ามไปเลย รอสักพักนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราลองมา test ดูนะครับ ตรงนี้ก็ cadence ความเร็วก็ขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนของ speed นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี้ Active แล้ว ตัวนี้ Active แล้ว เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันในรถกัน สำหรับการ set up อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือผ่านตัวแอป Shanren นะครับ ตัว Shanren Sport เข้ามาที่แอปนะครับ ตัวนี้เป็นมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ไปที่ Device นะครับ กด Add New Hardware นะครับ เลือก Raptor Pro สแกน ตอนนี้ก็เจอไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอการเชื่อมต่อ ตัวนี้ก็ถ้าจะเปิด Backlight ก็จะให้เปิดได้นะครับ สามารถตั้งความสว่างได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็การตั้งวงล้อนะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งได้ตามที่เราต้องการ หรือเลือกตาม ขนาดวงล้อนะครับ ถ้าเป็นวงล้อ 700 คูณ 25 ก็ให้ตั้งเป็น 2111 นะครับ แล้วก็หน่วยก็เป็นเมตริก โอเค นี่ก็คือเป็นการ setup แบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะขึ้น BLE 4.0 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ปิดแอปพลิเคชันไปนะครับ แล้วก็ มันก็จะกลับมาในโหมดปัจจุบัน เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันดู ในส่วนของตัวที่ยึดนะครับ ก็ตัวนี้ใน ตัวระบบเขาจะให้ในกล่องเขาจะให้เป็นที่ยึดแบบรัดสายมานะครับ สามารถ ใช้ที่ยึดแบบยึด stem ก็ได้ แต่ตัวนี้จะต้องซื้อเพิ่มนะครับ ก็รัด แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาไมค์มาสวมใส่ นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของไมค์ วิธีใช้งานเปิดไฟก็ กดหนึ่งครั้ง กดที่ปุ่ม power นะครับ ส่วนต่อมานะครับ เราจะมาติดตั้งตัว speed แล้วก็วัดรอบขานะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่บนวางบน chainstay นะครับ แบบนี้นะครับ วิธีติดตั้งนะครับ ก็อันดับแรกเราติดตัวแม่เหล็กก่อน นะครับ แม่เหล็กนี่เราก็ติดที่ขาจาน ประมาณอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ก็คือ เลยรูมานิดนึงนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ตอนนี้เราทราบตำแหน่งของตัวแม่เหล็กเรียบร้อยนะครับ มันก็จะอยู่ แนวเดียวกับตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้วาง ช่วงประมาณนี้ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับในส่วนของการติดวัดรอบขา ต่อมาก็คือในส่วนของ วัดความเร็วนะครับ เราต้องยึดที่ตัว ตำแหน่งของตัวซี่ลวดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ เราก็มันจะมีให้เลือกนะครับ ทั้งซี่ลวดแบนแล้วก็ซี่ลวดกลมนะครับ ตัวนี้เป็นซี่ลวดแบนนะครับ ก็จะต้องใช้ด้านนี้นะครับ โอเค ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ มันสามารถปรับได้ปรับองศาของตัวก้าน เพื่อให้มันอยู่ใกล้ชิดมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะวัด รอบขานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะวัด ที่ตัวความเร็ว ตอนนี้เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูนะครับ อันนี้ความเร็วขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอบขา 67 69 70 นะครับ ความเร็ว 17